สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง สีที่เรานำมาใช้แทนสัญลักษณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันของเราค่ะ วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่าง สีที่ใช้แทนสัญลักษณ์ที่เราสามารถพบเห็นได้บ่อยๆในชีวิตประจำวันของเรา จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สีที่ใช้แทน7วันใน1สัปดาห์ มีสีอะไรบ้างนะ ถ้าอย่างนั้นเราไปรู้จักสีที่ใช้แทนวันต่างๆใน1สัปดาห์กันเลยดีกว่า สีที่1คือสีเหลือง สีเหลืองเราใช้แทนสัญลักษณ์วันอะไรคะ เด็กๆรู้ไหม วันจันทร์ เก่งมากค่ะ สีที่2คือสีชมพู สีชมพูเราแทนวันอะไรคะ เด็กๆรู้ไหม วันอังคาร เก่งมากเลยค่ะ สีที่3ก็คือ สีเขียว สีเขียวเราแทนสัญลักษณ์วันอะไรคะ วันพุธ เก่งมากค่ะ สีที่4คือสีแสด หรือสีส้ม เราใช้แทนสัญลักษณ์ วันพฤหัสบดีค่ะ สีที่5คือสีฟ้า สีฟ้าเราใช้แทนวันไหนคะ เก่งมากค่ะ ใช้แทนวันศุกร์ สีที่7คือสีม่วง สีม่วงเราใช้แทนวันเสาร์ และสีที่7คือสีแดง สีแดงเราใช้แทนวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาเราจะมารู้จักสีที่ใช้แทนสัญลักษณ์ไฟจราจรกันค่ะ เด็กๆเคยเห็นสัญญาณไฟจราจรกันไหมคะ ว่ามีทั้งหมดกี่สี ใครจะตอบคุณครูได้บ้าง เก่งมากค่ะ มีทั้งหมด3สีนั่นเอง สีที่1คือสีแดง สีแดงแทนสัญลักษณ์ว่า รถจะต้องหยุดรอ สีที่2คือสีเหลือง สีเหลืองแทนสัญลักษณ์คือ ให้รถหยุดหรือชะลอเพื่อดูสัญญาณไฟสีต่อไป สีที่3คือสีเขียว สีเขียวแทนสัญลักษณ์คือ รถสามารถไปได้ และสุดท้ายของวันนี้ เราจะมารู้จักสีที่ใช้แทนสัญลักษณ์ในธงชาติไทย เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าธงชาติประเทศไทยของเรามีทั้งหมดกี่สี แล้วเด็กๆรู้ไหมว่า ความหมายของแต่ละสีคืออะไร สีที่หนึ่งคือสีแดง สีแดงหมายถึง ชาติ สีที่สองสีขาว สีขาวหมายถึง ศาสนา และสีที่สามสีน้ำเงิน สีน้ำเงินหมายถึง พระมหากษัตริย์ บทเรียนของเราวันนี้ก็จบลงไปแล้วค่ะ เด็กๆลองฝึกสังเกต สีที่ใช้แทนสัญลักษณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะ เพราะนอกจากสีที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้แล้ว ยังมีสีที่ใช้แทนสัญลักษณ์ต่างๆอีกเยอะเลย และในวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมศิลปะมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ สีเทียน ใบกิจกรรมที่ 3 ให้เด็กๆใช้สีเทียน วาดภาพ สีที่ใช้แทนสัญลักษณ์ที่เด็กๆสามารถพบเจอในชีวิตประจำวัน และระบายสีตกแต่งให้สวยงาม